ความรู้และคุณธรรม เป็นรากฐานสำคัญของความดีความเจริญทุกอย่าง เด็กทุกคนจึงต้องหมั่นศึกษาอบรมให้ถึงพร้อมด้วยความรู้และคุณธรรม เพื่อจะได้เติบโตขึ้นเป็นผู้ใหญ่ที่มีคุณภาพ ผู้สามารถสร้างสรรค์ความดี ความเจริญให้แก่ตนและสังคมส่วนรวม พระบรมราโชวาท พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ในหนังสือวันเด็กแห่งชาติ ปีพุทธศักราช 2563 สวัสดีค่ะท่านผู้ฟัง รายการสยามานุสติวันนี้ ตรงกับวันเสาร์ที่ 8 พฤษภาคม พุทธศักราช 2564 ตรงกับวันแรม 12 ค่ำเดือน 6 ปีฉลู ผลิตรายการโดยส่วนสารนิเทศ สำนักกิจการมวลชนและสารนิเทศ กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักร อาคารที่ตั้งณสวนรื่นฤดีกรุงเทพมหานคร และดิฉัน อิสราวรรณหาวารี ทำหน้าที่ดำเนินรายการค่ะ สำหรับวันนี้นำเสนอเรื่อง จากแสงอาทิตย์สู่พลังงานไฟฟ้าค่ะ ท่านผู้ฟังคะ กระแสไฟฟ้าที่ใช้ในปัจจุบัน ส่วนใหญ่ได้มาจากพลังงานฟอสซิล ได้แก่ น้ำมันปิโตรเลียม ก๊าซธรรมชาติ ถ่านหิน ซึ่งเชื้อเพลิงดังกล่าว นับวันจะมีปริมาณน้อยลงทุกที และมีโอกาสหมดไปในอนาคต ประกอบกับราคาเชื้อเพลิงกลุ่มดังกล่าว มีความผันผวนสูงขึ้น ตามสถานการณ์ทางเศรษฐกิจและการเมืองของโลก ขณะเดียวกัน เชื้อเพลิงกลุ่มนี้ยังปลดปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์ปริมาณมหาศาลเข้าสู่ชั้นบรรยากาศโลก ซึ่งสร้างมลพิษต่อสิ่งแวดล้อมอย่างมาก ดังนั้น หน่วยงานภาครัฐ เอกชน และสถาบันการศึกษาของไทย จึงพยายามนำพลังงานหมุนเวียนจากธรรมชาติ เช่น แสงอาทิตย์ พลังงานลม พลังงานชีวมวล น้ำขึ้นน้ำลง พลังงานไฮโดรเจน นำมาใช้เป็นพลังงานทางเลือก เซลล์แสงอาทิตย์ เป็นสิ่งประดิษฐกรรมทางอิเล็กทรอนิกส์ที่สร้างขึ้นเพื่อเป็นอุปกรณ์สำหรับเปลี่ยนพลังงานแสงอาทิตย์ให้เป็นพลังงานไฟฟ้า โดยการนำสารกึ่งตัวนำ เช่น ซิลิคอน ซึ่งมีราคาถูกที่สุด และมีมากที่สุดบนพื้นโลก มาผ่านกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ เพื่อผลิตให้เป็นแผ่นบางบริสุทธิ์ ทันทีที่แสงตกกระทบบนแผ่นเซลล์รังสีของแสงที่มีอนุภาคของพลังงานประกอบที่เรียกว่าโปรตอน จะถ่ายเทพลังงานให้กับอิเล็กตรอนในสารกึ่งตัวนำจนมีพลังงานมากพอที่จะกระโดดออกมาจากแรงดึงดูดของอะตอม และเคลื่อนที่ได้อย่างอิสระ เมื่ออิเล็กตรอนเคลื่อนที่ครบวงจร จะทำให้เกิดไฟฟ้ากระแสตรงขึ้น โดยเซลล์แสงอาทิตย์จะมีประสิทธิภาพการผลิตไฟฟ้าสูงที่สุดในช่วงเวลากลางวัน ซึ่งสอดคล้องและเหมาะสมในการนำเซลล์แสงอาทิตย์มาใช้ผลิตไฟฟ้า เพื่อแก้ปัญหาการขาดแคลนพลังงานไฟฟ้าในช่วงเวลากลางวัน พลังงานเหล่านี้สะอาด ประหยัด ไม่มีวันหมดสิ้น ที่สำคัญไม่มีผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมอีกด้วยค่ะ ทีมนักวิจัยของมหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร ได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของพลังงานทางเลือกจากแสงอาทิตย์ จึงได้ดำเนินโครงการส่งเสริมการใช้พลังงานทดแทนในการสูบน้ำเพื่อการเกษตร โดยใช้เซลล์แสงอาทิตย์ ภายใต้การสนับสนุนทุนวิจัย จากสำนักงานการวิจัยแห่งชาติ หรือวช.ซึ่งแนวคิดที่มาของงานวิจัยชิ้นนี้ เกิดจากการที่ทีมนักวิจัยเล็งเห็นว่า ปัจจุบันยังมีพื้นที่เกษตรกรรมนอกเขตชลประทานจำนวนมาก โดยเฉพาะภาคอีสานตอนบนที่ขาดแคลนน้ำเพื่อการเกษตร เกษตรกรบางส่วนใช้วิธีการสูบน้ำบาดาลขึ้นมา เพื่อใช้ในการเกษตร ทำให้มีต้นทุนในการทำเกษตรที่สูงขึ้น อีกทั้งทางเกษตรกรยังขาดการจัดการบริหารน้ำและระบบส่งน้ำที่เหมาะสมต่อการเพาะปลูกพืชชนิดนั้นๆ ดังนั้นการใช้ระบบสูบน้ำโดยใช้เซลล์แสงอาทิตย์ เพื่อสูบน้ำสำหรับใช้งานในพื้นที่เกษตรกรรม นอกเขตชลประทาน จึงเป็นแนวทางแก้ไขปัญหาการขาดแคลนน้ำเพื่อทำการเกษตร สามารถเพิ่มพื้นที่ในการเพาะปลูกพืชนอกเขตชลประทานได้ และส่งเสริมให้คนในชุมชนได้มีความรู้ความเข้าใจ และใช้พลังงานทุกประเภท อย่างมีประสิทธิภาพ โดยนำเทคโนโลยีพลังงานทางเลือกมาประยุกต์ใช้กับชุมชนได้อย่างเหมาะสม โครงการดังกล่าว นอกจากจะมีความสอดคล้องกับยุทธศาสตร์ การพัฒนาจังหวัดอุดรธานีแล้ว ยังเป็นการขยายด้านการใช้พลังงานทดแทน ที่สอดคล้องกับการแก้ปัญหาภัยแล้ง โดยสามารถลดค่าใช้จ่ายด้านพลังงานได้อย่างเป็นรูปธรรม การดำเนินงานเน้นการจัดรูปแบบด้านการผลิต การใช้ และการแก้ปัญหา ทำให้เกษตรกรพึ่งตนเองตามศักยภาพด้านพลังงานที่มีอยู่ในท้องถิ่นได้อย่างยั่งยืน ทำให้ชุมชนหรือเกษตรกรที่สนใจระบบสูบน้ำเพื่อการเกษตร โดยใช้เซลล์แสงอาทิตย์ เข้าใจ สามารถติดตั้ง ใช้งาน และดูแลรักษาระบบในเบื้องต้นได้ด้วยตัวเอง ซึ่งเป็นเทคโนโลยีที่มีความเหมาะสมกับชุมชนเกษตรกร อีกทั้งยังเป็นการสนับสนุนให้ชุมชนหรือเกษตรกร มีการใช้พลังงานทดแทนอย่างยั่งยืน ที่ผ่านมามหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร ได้ดำเนินโครงการร่วมกันกับเกษตรและสหกรณ์จังหวัดอุดรธานี โดยมีเป้าหมายในการยกระดับศักยภาพ ชุมชนใน 10 อำเภอของจังหวัดอุดรธานี จากนั้นได้ขยายผลสู่ชุมชนเกษตร 13 จังหวัด โดยวช.และกอรมน.ได้เล็งเห็นร่วมกันว่า ผลงานวิจัยเครื่องสูบน้ำพลังงานแสงอาทิตย์ของมหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร เป็นประโยชน์ต่อภาคเกษตรในวงกว้าง จึงคัดเลือกผลงานวิจัยชิ้นนี้ เข้าร่วมโครงการการใช้ประโยชน์องค์ความรู้จากผลงานวิจัยและนวัตกรรม เพื่อการพัฒนาเชิงพื้นที่ ชุมชนเข้มแข็งด้วยวิจัยและนวัตกรรม ก่อให้เกิดประโยชน์ต่อสังคมและชุมชน ซึ่งสอดคล้องตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และเชื่อมโยงกับยุทธศาสตร์ชาติด้านความมั่นคง ซึ่งวช.และกอรมน.ได้ทยอยส่งมอบเครื่องสูบน้ำพลังงานแสงอาทิตย์ของมหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร เพื่อพัฒนาเชิงพื้นที่เพื่อการเกษตร 18 ชุมชน ในพื้นที่ 13 จังหวัด เช่น อ่างทอง พิจิตร เชียงราย เป็นต้น ช่วยสร้างประโยชน์ได้อย่างดียิ่ง โดยเฉพาะในช่วงหน้าแล้งที่ชาวบ้านต้องการสูบน้ำเข้านา และพื้นที่การเกษตร ทำให้มีผลผลิตเพิ่มขึ้น รายได้มากขึ้น และมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นไปพร้อมๆกัน ท่านผู้ฟังสามารถแนะนำหรือติชมรายการ และติดตามฟังรายการย้อนหลังได้ที่ www.isoc.go.th เลือกเมนูสำนักกิจการมวลชนและสารนิเทศ ทิ้งท้ายรายการวันนี้ด้วยสารคดีพิเศษ วันนี้ที่จดจำวันนี้ที่จดจำ วันที่ 8 พฤษภาคม เป็นวันที่ 128 ของปี หรือวันที่ 129 ในปีอธิกสุรทิน ตามปฏิทินสุริยคติแบบเกรกอเรียน เมื่อถึงวันนี้จะยังเหลือวันอีก 237 วันในปีนั้น วันที่ 8 พฤษภาคม พุทธศักราช 2417 พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้ตั้งคณะรัฐมนตรีชุดแรกของไทยขึ้นบริหารประเทศ เรียกว่าสภาที่ปรึกษาราชการแผ่นดิน พบกับรายการสยามานุสติได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีค่ะ
หากสยามยังอยู่ยังยืนยง เราก็เหมือนอยู่คง ชีพด้วย หากสยามพินาศลง ไทยอยู่ ได้หรือ เราก็เหมือน มอดมวยหมด สิ้นสกุลไทย ใครร้านใครรุก ดาวแดนไทย ไทยรบจน